อืม
โอ้จะมีความพยายามเนาะโอ้เกือบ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 
หนูใหญ่
เกือบถือเจ้าของนี่น้อง
หนูใหญ่แฮงเลยเขา
เฮ้
เบิ่งดิล่ะ
ย ไป หน่อไม้ยักษ์
เห็นบ่
เห็น เออ นี่เรียบร้อยอีกนี่นอตามตาม เรียบสามสามเห็นดามเสียมในยาวฮึ
เอ้ ยเป็นไงครับ
อู้สุดยอด โยกบังสาง จะได้อุ้ม
เห็นคนบอก
โอ้สุดยอดสุดยอดมา ตามเสียมเลย
ใช่ไหมครับ
เอ้ย โอ้โห
เอ้ย
ขาดแล้วสิขาดแล้วเอ้ย เอา ปาด โผล่คือโผล่เลย เอ้
อ่อนๆ
ย เอาเอาอีกนอนนึงข้างใน
สวัสดีครับผมสวัสดีในวันที่ยี่สิบสามครับ กันยายนนะสฝนเนาะ
จ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเหมือนกับผ้าขาวป้าน้ำใหม่อีกมื้อนึงนะสฝนเนาะ
จ้าพี่น้องเห็นบ่หุ่นทางหลังสร้างกู
แต่ว่า ความอลังการเพิ่นสิเป็นจังใดก็
โผดเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เนาะ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆจะเห็นบ่
โผดแห้งจ้ะหุ่นอุ้ย
อาวุธก็สิยาวแน่เลยครับมื้อนี้
ไปจ้าทารุณาชมกันว่าสิโศกสิมันสำได้จ้ามื้อนี้ไปกันเลยจ้าสร้างไปเลย
ไปแน่ครับผม
นออะไรแข่งมัน
นี่ครับ พามาเบิ่งหน่อไม้เด้อครับผมบ่ได้มาดนแล้วนะครับผมเนาะ
จ้ะ แบบงามเลย
เมื่อวานก็ฝนตกถ่ายอาจสิบ่ชัดเจนเนาะสักฝนเนาะ
จ้ะมืดแน่เนาะ
แม่นการถ่ายทำอาจสิบ่ชัดเจนก็ขออภัยในเด้อครับผมแต่ว่ามื้อนี้ มาแต่เช้าเลย
กอเดียวกันจ้ะ อืม
เป็นไดสักฝนครับ
เรียบร้อย เอาเลยสั่งเอาเลย
โอ้
น้ำเลยน่ะ
โอ้
จ้ะนี่เดี๋ยวนอนสวยๆ
อุ้ย เป็นได
เป็นป่องแล้วเนาะ
แม่
มันจะตกน้ำบ่เนาะ นาน
อืม
เกือบตัวนี้ระวังเงินเด้อ เบิ่งจะพา หนองามเฮง แหนงกะหลายหลาย แต่มันนี้พี่น้องมาเป็นรถกระบะเพิ่นเนาะ
โอ้ยทำไม
โอ้ย วางไว้วางไว้มาเอาพี่ พี่จ่าเบิ่งแหนงเพิ่นหลายหลาย
โอ้ยเจ้าคน
ระวังลงน้ำได้
จอดเลยเนาะ
นั่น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  เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยถืออ่อนๆเพิ่น โอ้ย งามงามพี่
ไปอีก
เดี๋ยวแหนงเพิ่นพักไว้ก่อนนะมันนี่เอาอยู่บ่
บอกว่าเอาไว้ก่อน <laughs> น้ำไม่ร้าย
เนาะ หน่อไม้หลายเนาะโอ้ย พี่น้องถ้าเอาได้เบิดหันมาไวกว่านี้เนาะ โหดโผอีดีจ้ะ อุ้ย อ้าวลุยเลยสาฮะ อ้าวซับเลย
คนเห็นบ่
เห็น อือ ตัวเทิงเอาไว้ซะ
เอาอยู่หุ่น
เอาไว้ได้พี่พี่ว่าเอาตัวพี่ฮะ เลยคัดเอาเลยจ้ะอุ้ยเอาแต่นอต่ำๆเพิ่น
โอ้ย สุดยอดเนาะ
สุดยอด อ่าเอาได้สามตอน
ที่หลัง
โอ้ย งามหู
ที่ละเขา อืม
อืม จากบ้านเบิดดี
อืม
เออพี่ เอา ดูนะเสียง
อืม ใช่อีกเอาหัวเห็นบ่ เห็นมัน
เอาเลย
อ๋อ
ย้อนเสียง
บ่ต้องห่วงเลยเนาะ
หลายแฮง มีว่างนะ
ฮะ บ่
มาเอามาเอา มาเอาเลย
โอ้ยัง
เออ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 
เออ ไหน
โอ้ยเขามาถอนตัวน้อยใหญ่เพิ่นนี่เนาะ
อืม อืม
มันจะได้ยังสิเอาเมื่อใด เอาได้บ่ละจาง เสียมจะถึงบ่งุ่มงุ่มงุ่มหมากลง
อืม
โอ้จะมีความพยายามให้เนาะโอ้เกือบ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 
หนูใหญ่
เกือบถึงเจ้าของนี่น้อง
หนูใหญ่แฮงเลยเขา
โอ้
เบิ่งดิล่ะ
ย ไป หน่อไม้ยักษ์อุ้ยใหญ่กว่าหนาสางอีกบัน
เจมิดเลยแล้วล่ะ
มามามามันหั่งเอาไว้
อืม
มาพี่ ปุ้ย
คือคักแต่แล้วเอามุมผีได้บ่
เอาโลดว่าแต่จะซับได้จะซับเลย
เห็นบ่
เห็น เออ นี่เรียบร้อยอีกนี่นอตามตามนี่ เรียบร้อยอุ้ยพี่น้องเบิ่งที่ละ เอาร่วมเอาร่วม เออ เอาเมื่อไรบ่เนาะวะนี่
ก่อนจะคักแน่ครับผม
มามา มานำซาฝนเลย
ใช่ล่ะ
พี่แล้ว
ไปทันหรือเปล่า
ว้ายนอนนี่แห้งแบบใหญ่อีกแหละ
นุ่มดีบ่
เอ้ย สะพอกสามสามเห็นดามเสียมยาวๆ
เอ้ยเป็นได้ครับ
อู้สุดยอด โยกบังสาง จุดดิอุ้ม
เห็นคนบ่
สุดยอดสุดยอดอ่ะ เอ้ยมวนมวนมันนี้มวนใหญ่แห้ง น้ำใหม่ คิดออกมาข้างนอก สู้ดาวเพิ่น
ได้บ่ครับ เดี๋ยว มีจังหวะอยู่แถวเลย
เออ เรียบร้อยกอนี้มีแต่หนอใหญ่ๆ กอห่างทัดกันมา อ่ะจะไปซูมเบิ่งไกล
ว้าว คือเบียดให้เห็นไหมนะ
เอาละเอาละเออสนั่นล่ะ งัดเพิ่นออกมา อู้เรียบร้อยอ่ะ เป็นไง เอา โอ้เล่นแบบโฉเดียวเลยตัวนี้ได้ถึงวะ
ไอ้
นี่แหละ
สูงนี่นะ
บ่ถึงวะ
เพิ่งจะเป็น เห็นน้ำบ่นี่
เห็นเห็นเห็นอ่ะ เรียบร้อย สวยงาม
งามบ่ครับ
งามเองงามเอง
โอ้ ปาด โอ้โห
โอ้ย
สามนอนนี่แกล้ง สองเหือนพอดี
สองหรือสามพุ่นนี่ ไปบ่ละสาม โอ้สุดยอดสุดยอดมา ตามเสียมเลย
ปัว
เบอร์
<laughs>
จ้ะ รุ่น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  รุ่นว่าเพิ่นสิลงง่ายป่ะจ้ะ นี่นี่
เนี่ย
โอ้เพิ่นคาบเปลือกเพิ่น
ครับผม ราคาสิเขาเอาได้บ่ครับ
สัวสัวสัวเจ้านี่จะเอามืออยู่บ่เด่น
รอเลยบ่นะ
เออ นั่นละ
ถนัดเลยครับ อืม
โอ้ยเห็นเห็นเห็นสวดเอาใหม่ให้สวงา
เสียอีบุตร
สร้างก็สวดเอาใหม่จนสิมุนเบิดเลย
หนีมาแล้ว โอ้มันอ่อนแห้งเนาะ
เอ้ย
พี่ น่าเสียดาย
งามงาม อยู่บ่ซื้อละผักตะกล่องบ่ซะ
เจ้าก็ระวังนะจะว่าพยานถือเดี๋ยวที่ว่าเอียงออกค้างนี้
โอ้ โอ้ยคือเดมาทางนี้แท้เนาะ ตะกล่องถอยกันด้วยจ้ะ โอ้ย น่าน่า
ฟงโด่งเลย อืม อืม
เอาปลายขึ้นลงสิเอาปลายขึ้นลง
ฮะ
งัดปลายขึ้นลง นั่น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  เกือบถึงจะคล้องจ้ะ เฮ้ยเพิ่งที่เลยจ้ะบ่มีดับแนวจ้ะ เกิดค่ะเกิดแน่พุ่นน่ะสะฝนบ่ได้มาโผดผู้แฮงเฮ้ยงามงามงาม อ้าสุดยอด ชั่วเดียว
อ๋อ อ๋อนี่เขา
งามแฮง อู้ เกือบ
บาดเชียวบ่
เฮ้ยตีน้อยใหญ่ อู้แผนกเร่งเร่งขนาด
เล่งที่ระยะมันลนใส่
ให้ให้ระวังได้เจะคล้าของหันละจ้ะ
แมนเพราะว่าเพิ่นไหลลงมาน้ำดามเลยเด้อครับ เวลาซับนี่เนาะ
จ้ะ อู้นั่นที่ละเกือบถือสร้างกุ้ง
นั่นไง
อุ้ยหน่อไม้ยักษ์
<laughs>
สร้างกุ้งจะเศร้าได้อยู่ล่ะ
จะได้จะมาเฮา
เอ้ย โอ้โห ขาดแล้วสิขาดแล้วเอ้ย เอา บาด โผล่คือโผล่เลย เอ้
อ่อน
ย เอาเอาอีกนอนนึงข้างใน ผมจะสู้ไม่เบิ่งจ้าคุณ
ๆเฮ้ยน้ำ
เออหันละ นั่นคืออ่อนเลย บาด งัดให้ถือข้างเด้อ เอ้ย ใหญ่เหมือนกัน
เรื่องของใหญ่กว่าเจ้านี่
วันนี้คือเห็นแต่ของใหญ่เลย อาด
เรื่องของใหญ่กว่าเขา
พี่น้อง โหดโฟ เอาใส่มินิขอแน่น่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่
สองอัน ใส่ใส่มินิ
นั่นดิ นี่ใส่ไปไกลทีเนาะ อ่า
แต่ว่าเสียนหนึ่งเนาะ
เสียนแห้งคุณอาจารย์พี่น้อง
โอ้ยเจ้าของ
เป็นเสียนแห้งมือนี้ย่องเจ้าของอีก
เดี๋ยวว่าเสียนหนึ่งเนาะคุณ
พูดนะ เฮ้ย พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพูดนะ หน่อไม้ชนิดนี้บ่มีทางว่าสิเอาเบิดได้จ้ะโพดโพอีหลีพูดนะวู้ยหลายคักหลายแน่จ้ะใหญ่คือกันก่อน เอ้ย พูดนะ
ซื้อมือบ่
เอาไทยอีบ่น่ะ เอา ห่วย เอ้ย
ขาบ่ถึง
โดดใส่หน่วยๆ รุ่นนี้เขาเคียนตากแดดวะ
แม่น
นี่จ้ะ
ไปอีกเนาะ
เอาใหม่ สีม่วงจ้ะบัดนี้ นั่น
นี่ด่าเสียนบ่เขา
เร่งคิดบ่
แม่น ลงหยาเลย
อย่าสู้เขาในติล่ะ
เอ้ย
นั่นแหละบ่อยากคนใดน่ะ
ใส่
นั่นได้บ่ เอาเลย
ผิวเลยเด้
อุ้ยผิวเลยนะเออ เอ้ยสุดยอด
เบ้ย
คือเก่งแท้ งัดงัดคือเก่า เออเอายาวเอา อู้ยุงกัด
โอ้ยครับ
ติดเลยด่าได้เจ้า
เดี๋ยวจะโล่ง
นี่ละปองรุมกระไดด้วยกันเด้อ
เด้
ผลจากว่าขั้นลงอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นได้สั่ง
อุ้ยกินยากนี่ รับง่ายแต่ว่า เราเอาออกที่ละน้อยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อยากคักเนาะ
หามุมก่อน มุมละ ไหลรูปแน่นอน
โอ้ย ลายรุดแน่นอนพุ่นนะ น่า เรียบร้อย ยามซับนี่ง่ายแฮง มันจะลงพิศทางอยู่เลยนะ สวดดีๆ ให้ปลายมันลงมาหาเรา นั่นแหละ ขาเกเร เอาลงฟังคุณเลยบ่
เป็นไงเจ้าวะ แน่
แน่เห็นว่าเขาอยากมาหาเจ้า
อ่ะผมยังว่าเลย
เรียบร้อย
จอดแห้งเลย
อ่ะนี่นอนนี่ไป
เอาไหน
น่ะ สวะฮะ
สัว
<laughs>
เชียร์อย่างเดียว
เสือเสือ เรียบร้อยอ้าวต่อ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  น้ำโอ้สิดีตาเลยเนาะ เฮ้ย โหดโพดหน่อย ว้า งามแฮง สร้างมีความพยายามขนาด มึงจะ มองซับ ขาดแล้ว อ้าว โอ้ โอ้ยอย่าจะลงไปเอาอย่างไรล่ะบ้า โอ้ยผมเดี๋ยวจะขนาดลงแล้ว โตนอเพิ่นบ่ลง
มีสูตรของเขา แม่นบ่เฒ่า
มันเลยลงไปหันจับเออ จับเอาจับเอา
บ้า เดี๋ยวดึงไว้ดิล่ะ
อืมสี่หมื่นเด้อสาวเด้อเฮ็ดดีๆเด้ อู้สุดยอดนี่แผนกเอาหน่อไม้โอ้โอ้ โอ้ย โน่ อึบ เก็บหน่อไม้ไปร่วมกันจ้ะ อุ้ยแป๊บเดียวเลยจ้ะพี่น้องเบื้องเดียวนิดหน่อย
โบ
บ่คิดว่าเพิ่นสิหลายปาน
บ่ต้องห่วงเลย
นี่แต่น้อยใหญ่ๆ
สีสัน
เมื่อวานทำให้เขาโซนพี่น้องมันเขาดีๆเนาะ
อยู่ไกลทางดิ
เจ้าเพิ่นก็นึกว่าเพิ่นเบิด หันมาโซนไหนว้ายบ่อยากสิเว้าเลย ไป ไปไหว้น้ำหมู่เพิ่นก่อน
กระสอบที่อะไร
พ่อบ่ดอกกระสอบนี่ เฮ้ย
บาดบ่ได้ถ่ายไกลเด้อครับแต่ว่านอมันใหญ่
เอาเถอะ
ครับ แต่ละนอ สุดยอดแฮงครับ
ทุกคนจะสิคอนเดี๋ยวเธอหนึ่งเด้อจ้ะ
โอ้ย
เอ้ย ได้แล้ว
เป็นจั่งใดคือโพดโพแท้เฒ่า
พูดมาหมอ
ครับ นะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งความหมานเนาะ หลังจากคอร์ดแรกว่าสิโศกมันส่ำใดครับ
จ้าสฝนพาพี่พน้องมาซุป หยอดหน่อไม้จ้ะ บ่ถึงสามสิบนาทีจ้ะพี่น้อง โพดโพดจะสิเอากลับได้บ่ละสาง คือมาคักมาเน่แท้
แต่ละหนอ
นี่ตีน้อยใหญ่ๆหน่อไม้ยักษ์คักอุ้ย จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเทสในเด้อจ้าก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนที่โศกสิมัน หน่อใหม่หรือมันเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า อ้าวจ้ะกลับบ้านพุ่นเด้รถเฮา <laughs>
คือดับถูก
เอ้ยมีแต่หน่อยใหญ่ จ้าเดินทางกลับบ้านก็จ้าพุ่นนะ ซับบ่เมื่อย แบกอีกจ้าพุ่น โอ้สุดยอดนี่ เต็มสอบอิงติ่ง เอาโซนเดียวหน่อยๆนึงจ้ะ ก็คือเราเพิ่นสิหลายแห่งปานนี้จ้า โหดพูดเนาะใหม่ พี่น้องเขาก็มาเอาอยู่จ้าแต่เพิ่นเอาอยู่ไกลๆทางพูน อันนี้เขามาหยาเพิ่นก็เลยบ่ได้เขามาเอา จ้าสักคนเขาเดินทางกลับบ้านก่อนจ้าก่อนฝนสิตกอีกจ้า